ขออนุญาตเริ่มเลยเนาะวันนี้เราเจอกันครั้งแรกพี่แนะนำตัวก่อน พี่ชื่อปราชญ์ หนินแก้ว อยู่ป .5/5 เนาะพี่เริ่มเลยละกันวันนี้วิทยาศาสตร์ป .1 สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต บางชนิดเคลื่อนที่ได้ บางชนิดเคลื่อนที่ไม่ได้ บางชนิดหายใจได้ กินอาหารได้ เจริญเติบโตได้ บางชนิดมีลักษณะตรงกันข้ามกับที่กล่าวถึง เราจึงแยกสิ่งต่างๆรอบตัวเราออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. กลุ่มสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืชจะมีการซึ่งมีการดำรงชีวิตที่เหมือนกัน คือ กินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เติบโตได้ มีลูกได้ และหายใจได้คน หรืออีกที่นึงคือมนุษย์ คนจะกินอาหารทางปาก มีการเจริญเติบโตเคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และมีลูกหลานได้ สัตว์ จะกินอาหารด้วยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการวิ่ง กระโดด บางชนิดอาจจะบิน บางชนิดอาจจะเลื้อยคลาน บางชนิดอาจจะว่ายน้ำ มีการหายใจและสืบพันธุ์ได้เหมือนมนุษย์ พืชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางราก และจะมีการเจริญเติบโตเคลื่อนไหว หายใจทางใบและขยายพันธุ์ได้ 2. สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนไหว เจริญเติบโตและมีลูกหลานไม่ได้ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น น้ำ ดิน อากาศ เป็นต้น สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน รถยนต์ นาฬิกา แว่นตา และภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ เป็นต้น น้องๆ ลองบอกพี่หน่อยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง น้องๆพิมพ์ตอบก็ได้ไม่ต้องเปิดไมค์โอเคไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตมนุษย์สร้างขึ้น บ้านคฤหาสน์รถ เรือ เรือขนส่งสินค้า เครื่องบิน นี่คือสิ่ง ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดิน ท้องฟ้า ก้อนเมฆ หินต่างๆ และน้ำ เรามาเริ่มทำข้อสอบกันเลย สิ่งมีชีวิตกับกระบวนการดำรงชีวิต 1. ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
กอไก่ ไฟ มด ดิน ขอไข่หนอน จาน บ้านคอควายหญ้า ปลวก ปู
ตอบพี่หน่อยครับกอไก่ขอไข่หรือคอควายเอ่ย
กอไก่ กอไก่
ใช่นะคะ
ควายครับคอควายค่ะ
ถูกต้องครับกอไก่ไทรไทรคือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่จะมีเหมือนเป็นไทรย้อยลงเหมือนเป็นเส้นย้อยลงมานะครับ
กอไก่
มดก็คือมดเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ดินก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับดังนั้นข้อหนึ่งข้อกอไก่ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกไม่ถูก
ข้อขอไข่ หนอน จานว่านหนอนคือสิ่งมีชีวิตนะครับก็คือเจ้าพวกหนอนส่วนจานก็คือจานใส่อาหารจานใส่ข้าวซึ่งมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต บ้านก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับดังนั้นข้อขอไข่ไม่ถูกต้องขอควายหญ้าปลวกปูหญ้าก็คือพืชชนิดหนึ่งซึ่งพืชมีชีวิต ต่อไปปลวกก็คือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินไม้เป็นอาหารนะครับแล้วก็ปู น้องๆก็รู้จักปูกันอยู่แล้วปูก็คือปูตามทะเลใช่ไหมครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายคอควายถูกต้องนะครับข้อ2
ข้อใดแสดงถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิต
1กอไก่ไก่จิกหนอนเข้าปาก ขอไข่สุนัขวิ่งไล่กวดแมวควายถูกทั้งข้อกอไก่และขอไข่ สุนัขวิ่งไล่กวดแมวก็คือวิ่งจับแมวแหละครับน้องตอบพี่หน่อย
ข้อคอควาย
ขอไข่
น้องๆคนอื่นตอบไหมครับ
คอควาย
น้องโบนัสตอบขอ
ข้อคอ
ครับ
ไข่
ควาย
ขอควายขอควายโอเคครับคำตอบก็คือคอควายนะครับ
ควาย
ไก่จิกหนอนเข้าปาก
ควาย
หนอนจะเป็นอาหารของไก่นะครับดังนั้นไก่จึงต้องกินหนอนและสุนัขจะวิ่งไล่จับแมว ตามธรรมชาติแล้วสุนัขจะไม่ชอบกลิ่นของแมวนะครับเพราะแมวจะมีกลิ่นที่สุนัขไม่ชอบสุนัขก็เลยจะไล่แมวเพื่อให้แมวหนีไปดังนั้นกอไก่กับขอไข่ ก็ต้องถูกทุกข้อดังนั้นคำตอบก็คือคอควายครับข้อ3
ถ้านำสัตว์มาเลี้ยงไว้โดยไม่ให้อาหารและน้ำผลจะเป็นอย่างไร
สัตว์จะเจ็บป่วยเพราะขาดอาหารสัตว์จะตายเพราะขาดอาหารและน้ำ สรุปไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเภทของสัตว์
สัตว์จะตายข้อขอไข่
สัตว์จะตาย
น้องๆมีคนอื่นตอบไหมครับ
ข้อขอไข่
ขอไข่
ขอไข่ ขอไข่อีกคนครับน้องโบนัสครับ
ไข่ ไข่
ขอไข่ครับ
ตอบหน่อยครับตอบทุกคนเลย โอเค
ข้อขอไข่
ไข่ครับ
ครับ คำตอบก็คือขอไข่นะครับ สัตว์จะเจ็บป่วยเพราะขาดอาหารแต่ว่าเราไม่ได้ให้แค่อาหารไม่ให้แค่อาหาร เราไม่ให้น้ำด้วยดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ สัตว์จะตายเพราะขาดอาหารและน้ำ ข้อนี้ถูกต้องนะครับเพราะว่าสัตว์ จะต้องกินน้ำกินอาหารพืชก็ด้วยต้องกินน้ำกินอาหารคนก็ด้วยครับ ถ้าเกิดไม่มีน้ำไม่มีอาหารสัตว์พืชและคนก็จะตายนะครับดังนั้นข้อขอไข่ถูกต้อง ต่อไปข้อ 4
ต้นมะม่วงจัดอยู่ในจำพวกเดียวกับข้อใด
กอไก่นกขอไข่สมุดขอควายดิน
ดิน
สมุดตอบดินแล้วขอคำตอบของน้องคนอื่นด้วยครับน้องคนอื่นว่ายังไงครับไม่ต้องกลัว
ดิน
นก
ผิดครับตอบมาได้เลยน้องภูมิใจตอบนกเนาะน้องคณะลาทิพย์ตอบแล้วครับ
ดิน
โอเคดิน
ข้อคอควายดิน
คำตอบก็คือ
ข้อคอควายดิน
นกนะครับเพราะว่าต้นมะม่วงคือสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตนกก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แล้วสมุดนะครับสมุดก็คือสิ่งไม่มีชีวิต
กอไก่ครับ กอไก่ครับ
ดินก็คือสิ่งไม่มีชีวิต
คอ
แต่คำตอบก็คือนกถูกต้องครับกอไก่เนื่องจากดินกับสมุดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตส่วนต้นมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ
ควาย
ดังนั้นก็มีอยู่ข้อเดียวที่ตรงกันก็คือนกนะครับ 5จากคำตอบข้อ 4เป็นเพราะอะไร กอไก่เพราะต้นมะม่วงต้องปลูกในดินกอไข่เพราะต้นมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนนก คอควายเพราะต้นมะม่วงใช้ทำสมุดได้เมื่อกี้พี่เฉลยข้อไหนครับนกดินหรือว่าสมุด
ข้อขอไข่
โอเคครับคำตอบก็คือข้อขอไข่ เนื่องจากว่าพี่ได้อธิบายไปแล้วก็คือเพราะมะม่วงเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับนก ไม่ใช่ว่ามะม่วงต้องปลูกในดินหรือว่ามะม่วงทำสมุดได้นะครับ คำตอบก็คือขอไข่ ข้อ 6ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตกอไก่ดอกไม้พืชขอไข่สุนัขคอควายเก้าอี้
คอควายครับ
ข้อไหนครับน้อง
คอควาย
คอควายเก้าอี้
ภูมิพลตอบคอควาย
ควายครับ
ควายครับ
โอเคครับน้องคนอื่นโอเคคอควายใช่ไหมคำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายครับน้องๆตอบถูกต้องเนื่องจากดอกไม้หรือว่ามันก็คือพืชซึ่งพืชจะเป็นสิ่งมีชีวิต
คอควายเก้าอี้
สุนัขก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับแต่ว่าเก้าอี้นั้นมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตครับต่อไปข้อ 7จากภาพแสดงถึงลักษณะใดของสิ่งมีชีวิต
ป๊าป๊ามันเริ่มเรื่องอ่ะ
กอไก่การเจริญเติบโต ขอไข่การสืบพันธุ์ขอควายการเคลื่อนไหว ข้อไหนครับ
ใช่ครับขอไข่
การสืบพันธุ์
ถูกต้องนะครับคำตอบก็คือขอไข่ เนื่องจากว่า นี่นะครับก็คือแม่สุนัขนะครับได้ทำการคลอดลูกหมาออกมาดังนั้นคำตอบก็คือการสืบพันธุ์นะครับแต่ถ้าใช้บริเวณที่ขึ้นของพืชเป็นเกณฑ์ข้อใดจากกลุ่มพืชที่ขึ้นในน้ำนะครับได้ถูกต้องกอไก่บัวจอกแหนไผ่ผักบุ้งผักกระเฉดข้าว คอควายอ้อพลูด่างเฟิร์น
กอไก่
น้องคนอื่นครับตอบหน่อยครับตอบได้เลยครับไม่ต้องกลัวผิดเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเฉลยครับตอบได้เลยโอเคไม่เป็นไรน้องโบนัสตอบคนเดียวก็ได้ครับเฉลยก็คือกอไก่ บัว
กอไก่
จอกแหน บัวก็คือพืชที่อยู่ขึ้นอยู่ในน้ำน้องๆรู้จักจอกกับแหนหรือเปล่าครับ
ง่าย
โอเคต่อไปข้อ 9นะครับจากภาพพืชชนิดใด กอไก่พลูขอไข่กาฝากควายกล้วยไม้ ต้นกาฝากนี่คือต้นที่ขึ้นบนต้นไม้อื่นนะครับจะขึ้นไปดูดซึมสารอาหารจากต้นไม้อื่น
คอควาย
กอไก่ขอไข่เลย
กอไก่ครับ
น้องภูมิบอกกอไก่น้องโบนัสคอควาย
กอไก่ครับ
น้องบอกกอไก่คำตอบก็คือกล้วยไม้นะครับ
ขอไข่ครับขอไข่
ต้นชนิดนี้ก็คือต้นกล้วยไม้จากข้อ 9 เราจะพบพืชชนิดนี้ขึ้นอยู่บริเวณใด กอไก่บนพื้นดินขอไข่บนต้นไม้อื่นควายในแหล่งน้ำ
ขอไข่ครับ
โอเคน้องโบนัสตอบมาแล้วน้องคนอื่นตอบนะครับ
ไข่
ตอบได้เลยครับไม่ต้องกลัวผิด
ไก่
ขอไข่
น้องภูมิใจกอไก่
ขอไข่
ขอไข่นะครับขอไข่โอเค คำตอบก็คือขอไข่นะครับต้นกล้วยไม้จะไปขึ้นบนต้นไม้อื่นแต่ว่าจะไม่ได้แย่งสารอาหารจากต้นไม้อื่นเหมือนกาฝากนะครับข้อ 11 ข้อใด คือพืชที่ขึ้นบนต้นไม้อื่นขนุน มะนาวกาฝากตอบหน่อยนะครับ
คอควายครับ
คอควาย
กอไก่
คอควายหนึ่งคน
ครับ คอควาย
กอไก
คอควาย
่
คอควาย
ไปน้องๆทุกคน
ควาย
คำตอบก็คือคอควายนะครับกาฝากที่บอกไปแล้วนะครับว่ากาฝากคือต้นไม้ที่ขึ้นบนต้นไม้ชนิดอื่นและจะแย่งสารอาหารจากต้นไม้ชนิดนั้นต่อไป ข้อ 12
พืชที่ขึ้นอยู่บนดินจะมีลักษณะใดที่เหมาะสมกับบริเวณที่ขึ้น
มีรากที่ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งอยู่ได้ ขอไข่ลำต้นมีโพรงอากาศมาก คอควายลำต้นมีขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบา
ลำต้นให้ตั้งอยู่ได้
คอควาย
ลำ
น้องบอกว่าคอควายนะน้องคนอื่นตอบหน่อยนะคะ
คอควาย
จะได้ตอบกันทุกคน
คอควา
คอควาย
ย
คอควายครับ
โอเค
คอควาย
คอควายน้อง
คอควายครับคอควาย
หรือคอควายคำตอบก็คือขอไข่นะครับลำต้นจะต้องมีโพรงอากาศมาก
ถูก
ต่อไปข้อ 13ส่วนประกอบของพืชหมายเลข 3นี่นะครับหมายเลข 3ตรงนี้ ที่ชี้อยู่นะครับตรงนี้คือส่วนใด
ผลครับ
ครับคำตอบก็คือผลแต่เดี๋ยวน้องๆฟังคราวหลังฟังพี่พูดคำถามก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคครับไปข้อ 14 กันเลย ข้อ
ถอน
14ส่วนประกอบของพืชหมายเลข 1มีหน้าที่อะไร ชูกิ่งก้านและใบขึ้นรับอากาศแบบพี่เปิดให้ดูกัน นี่นะครับ1ตรงนี้นะครับ
ลา ลา
1ตั้งครับมันคือราก
ลา ลา
ขอไข่ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่ได้ควายสร้างอาหารเลี้ยงลำต้นข้อไหนครับรากตรงกับข้อไหนครับ
ลา
ตอบได้เลยครับ
คอควายครับ
คอควายครับ สร้างอาหาร
คอควาย
ตอบก็คือขอไข่นะครับน้องที่ตอบผิดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวฟังพี่แล้วก็ตอบใหม่ได้เนาะคำตอบก็คือขอไข่นะครับเนื่องจากว่ารากจะมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่ได้ถ้าเกิดไม่มีรากพืชก็จะไม่มีอาหารและพืชก็จะล้มนะครับส่วนชูกิ่งก้านและใบขึ้นรับอากาศอันนี้จะเป็นลำต้นนะครับส่วนสร้างอาหารเลี้ยงลำต้นจะเป็นใบนะครับโอเค ส่วนประกอบหมายเลขใดของพืชส่วนใหญ่มีสีเขียวส่วนไหนครับพี่เปิดให้ดูก่อนนี่หมายเลข2หมายเลข2ตรงนี้ลำต้นหมายเลข3ผลหมายเลข5ใบไหนครับ
ควายครับ
ข้อคอควาย
กอไก่
โอเคครับ
ครับข้อคอควาย
คอควายถูกต้องนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
หมายเลข 2จะเป็นลำต้นครับลำต้นจะช่วยชูกิ่งก้านชูใบขึ้นไปที่สูงๆเพื่อรับอากาศครับส่วน3ผลก็คือเป็นผลไม้เป็นผลผลิตต้นไม้นะครับส่วนใบจะมีสีเขียวจะมีหน้าที่รับแสงเพื่อสร้างอาหารนะคะโอเคคอควายไป ข้อ16รากของพืชชนิดใดทำหน้าที่สะสมอาหารกอไก่แห้วขอไข่เผือก คอควายมันสำปะหลังตอบได้เลยครับ
กอไก่ครับ
กอไก่เนาะน้องครูปมกอไก่
ขอไข่ครับ ข้อกอไก่
กอไก่2คนขอไข่1คนครับน้องโบนัสตอบอะไรครับตอบได้เลยไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก
ไก่ กอไก่ กอไก่
ขอไข่
กอไก่
ถูกต้องนะครับน้องภูมิใจกับน้องโบนัสคำตอบถูกต้องคำตอบก็คือขอไข่เผือกนะครับเนื่องจากเผือกเนี่ยเผือกที่อยู่ใต้ดินอ่ะมันไม่ใช่รากนะครับมันเป็นลำต้นไม่ใช่มันคือรากนะครับ7ลำต้นของพืชในข้อใดมีลักษณะเป็นเถาเลื้อยกอไก่ตำลึงขอไข่พุทรา คอควายตะไคร้
ไก่ครับ
โอเคกอไก่มีคอควายอีกหนึ่งคนแล้วมีใครตอบอีกไหมครับตอบได้เลย
กอไก่
คอควาย
ใช่คอควาย
คอควาย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายนะครับคอควายตะไคร้จะเป็นลำต้นที่เป็นเถาเลื้อยนะครับแต่ว่าตำลึงเนี่ยจะเป็นใบของมันนะครับ ข้อ18ส่วนประกอบใดของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์กอไก่ใบ ขอไข่ดอก คอควายผล
ใบ ใบ ใบครับ
ใบ
กอไก่ครับ
ใบ กอไก่ใบ
ไข่ครับขอไข่ครับขอไข่
กอไก่ครับ กอไก่
ขอไข่ครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่นะครับขอไข่ก็คือดอกนั่นเอง เพราะว่าใบจะมีหน้าที่ในการสร้างอาหาร ส่วนผลจะมีหน้าที่ขยายพันธุ์แต่ดอกจะเป็นหน้าที่สืบพันธุ์เพื่อการเป็นผลกันต่อนะครับดังนั้นพืชที่ส่วนของพืชที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์ก็คือดอก 9 ฝักของถั่วฝักยาวเป็นส่วนใดของต้นถั่วฝักยาว ข้อไก่ ลำต้น ขอไข่ดอกคอควายผลตอบได้เลยครับไม่ต้องกลัวผิดนะ
ผล
ผลน้องโบนัสตอบผลคอควายโอเค
คอควาย
คอควายอีกหนึ่งคน
คอควายครับ
ผม ครับ
คอควาย3คนแล้ว
โคควายครับ
น้องภูมิใจครับตอบอะไรตอบได้เลยครับไม่ต้องกลัวผิด
โคควายครับ
โอเคน้องทุกคนตอบถูกนะครับเก่งมากเลยคำตอบก็คือผลนะครับ ต่อไปข้อ 20สัตว์ในภาพไม่มีอวัยวะในข้อใด
พี่ครับ
ในภาพ
1 ขา 2จมูก 3หาง
ข้อกอไก่ขา
หาง โคคอควายครับ
ขา กอไก่ครับ กอไก
ถูกต้อง
ข้อกอไก่
่
ครับคำ
ขา
ไก่ครับคอไก่
ตอบก็คือกอไก่
คอไก่ครับ
คือจะไม่มีขานะครับเพราะว่างูใช้การเลื้อยงูมีจมูกนะครับนี่ไงครับหางคือตรงนี้งูมีหางนะครับ
กอไก่ครับ
ข้อ 21อวัยวะส่วนใดของสัตว์ทำหน้าที่คล้ายกับรากของพืช กอไก่ตากอไข่จมูกกอควายขาและเท้า
ข้อคอควายขาและเท้า
ต้องครับก็คือขาและเท้า
คอควายครับ
จริงจะเป็น
ควายค่ะ
ปากของพืชก็ได้นะครับแต่มันไม่มีขาและเท้าเปรียบเสมือนว่าขาและเท้าเราจะใช้ในการทรงตัวเวลาเรายืนถูกต้องใช่ไหมครับ พืชก็เหมือนกันครับก็จะใช้รากในการยึดลำต้นไม้ให้ตั้งตรงดังนั้นขาและเท้าคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับต่อไปข้อ 22 ลักษณะใดของปลาที่เหมาะกับการดำรงชีวิตอยู่ในน้ำ มีตากลมโต มีเหงือกสำหรับหายใจ มีฟันแหลมสำหรับกัดเหยื่อตอบเลยครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่ครับ
ข้อขอไข่ครับ
โอเคขอไข่
ขอไข่
ไข่
คอควาย
ครับ
ตัวนะน้อง ขอควายโอเค คำตอบก็คือขอไข่ครับเพราะว่า
ข้อขอไข่
ปลาจำเป็นจะต้องมีเหงือกสำหรับหายใจเนื่องจากถ้าปลาไม่มีเหงือกปลาก็จะไม่สามารถหายใจได้นะครับถ้าเกิดมีฟันแหลมสำหรับกัดเหยื่อเนี่ยจะเป็นจำพวกของปลาล่าเหยื่อนะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาถามว่า ปลาลักษณะใดของปลาที่เหมาะกับการดำรงชีวิตอยู่ใต้น้ำก็คือถ้าเกิดปลามีแค่ฟันแหลม แต่ไม่มีเหงือกสำหรับหายใจปลาก็ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้ครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่ข้อ 23 ลักษณะใดของเป็ดที่ทำให้มันว่ายน้ำได้กอไก่มีปีกแข็งแรงขอไข่มีเท้าเป็นพังผืดขอควายมีกล้ามเนื้อขาแข็งแรง
ขอไข่ครับ
โอเคน้องภูมิตอบขอไข่
ขอไข่ครับ
ขอ
ขอไข่
ข้อขอไข่ครับ
น้อง ขอไข่
ขอไข่ครับ
ขอไข่
ขอไข่ครับ
ไข่ครับ
โอเค คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่น้องๆรู้จักพังผืดใช่ไหมครับพังผืดก็คือเท้าอ่ะจะมีเหมือนเป็นแบบแผ่นกั้นระหว่างเท้าครับช่วยให้ เป็ดหรือว่านกต่างๆที่มีพังผืดว่ายน้ำได้ ข้อ 24สัตว์ในข้อใดใช้หมวกในการเคลื่อนที่ปลาดุกม้าน้ำหมึก
ควาย
ปลาหมึกครับ
ข้อคอควาย
ควายครับคอควาย
ควายครับ คอควาย
ต้องครับ ปลาดุกถึงจะมีหนวดแต่มันไม่ได้ใช้หนวดในการว่ายน้ำนะครับ ในการเคลื่อนที่ก็ไม่ใช่นะคะม้าน้ำไม่มีหนวดนะครับ ส่วนหมึกหนวดของมันจะใช้หาเหยื่อใต้ท้องทะเลนะครับหมึกจะใช้หนวดคลานไปตามทรายและจับอาหารกินและใช้ในการว่ายน้ำด้วย
ควาย ไก่
โอเคครับ วันนี้ก็เฉลยครบแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ขอพอแค่นี้ สวัสดีครับ